ครับสวัสดีครับตอนนี้แล้วครับที่ซ่อมเมนบอร์ดแอร์บ้าน MITSUBISHI นะครับ Heavy Duty นะครับที่พันช่างเราส่งมานะครับ โอเค นี่ก็ไป ไล่ตรวจเช็คแล้วนะครับแล้วก็เขียนอุปกรณ์นะครับบางสิ่งบางอย่างก็ไม่ได้บอกหมดนะครับในคลิปแล้วก็ บางอาการก็ บอกคร่าวๆนะครับ บางอย่างไม่ได้บอกหมดก็รู้ว่ามีอุปกรณ์ช็อตอยู่นะครับก็เปลี่ยนอุปกรณ์ไป ก็เช็ค opto IC นะครับต่างๆนะครับ แล้วก็ IC switching นะครับ ในบางคลิปก็ไม่ได้บอกหมดนะครับบางอย่าง ก็มีกั๊กไว้อยู่นะครับโอเค ขออภัยนะครับบางที บางคนก็ไปซ่อมตามคลิปอาจจะ บางก็สำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างนะครับบางการก็มีกั๊กช่างก็มีกั๊กไว้อยู่นะครับบางที โอเค นี่ก็มีไปเบิกIC ตัวใหม่มาด้วยนะครับ เปิดที่เปลี่ยนนี้นะครับ มีทั้ง8ขาแล้วก็7ขานะครับ IC เบอร์นี้ บางทีก็ วัดไม่เสียนะแต่ใส่แล้วไม่ใช้ไม่ได้นะนี่ก็เหมือนจะเป็นตัวใหม่นะแต่ใช้ไม่ได้นะครับ อันนี้วัดไม่ช็อตนะครับแต่ใช้งานไม่ได้เหมือนกัน โอเค เดี๋ยวมาดูแรงใส่แรงไฟแล้วกันครับ ก็ต่อไฟเข้าจุดนี้ N จุดนี้ลายจุดนี้นะครับ เดี๋ยวมาเช็คแรงไฟกันตั้ง DC 50 โวลต์นะครับ เดี๋ยวเช็คขาออกเลยนะครับ switching ตรงตำแหน่งที่ว่า 12 โวลต์เนี่ยดูซิมาเท่าไหร่นะครับ บางอย่างช่างก็มีกั๊กไว้นะครับ วัดกลับด้านกัน ดูว่า 12 โวลต์มาเท่าไหร่นะครับโอเค12 ก็มา 12 อยู่ ตั้ง DC นะครับ โอเค 12 ตรงแรงไฟ 5 โวลต์ 5 โวลต์จุดนี้มั้ง ต้องตั้งไอ้นี่ ตั้ง 10 โวลต์นะครับ จะเห็นชัดหน่อย วัดด้วยมัลติมิเตอร์นะครับ ก็นับตารางช่องเอา ช่องละ 1 มิเตอร์อาจจะไม่ตรงเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้วัดได้ 4 จุดประมาณ 4.5 นะ จริงก็คือ 5 โวลต์นะครับ มิเตอร์อาจจะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ 5 โวลต์ โอเค มีจุดไหนอีก อ๋อ เช็คขาคอยรีเลย์ด้วย ตัวนี้ 12 โวลต์นะจุดนี้ จับกราวจุดนี้ แล้วก็ขา ตั้ง 50 โวลต์นะครับ ต้องระวังเรื่องสายไฟอีก โอเค ตั้ง 50 โวลต์ DC นะ วัดตรง ระหว่างกาวที่เขียนว่าลบจุดนี้กับขาคอยนะครับ ว่าไฟ 12 โวลต์จ่ายมาหรือยังนะครับ โอเค จ่ายแล้วนะครับ โอเค 5 โวลต์มี 12 โวลต์มีนะครับ กดรีโมท โอเค ไฟเขียวขึ้นนะครับ ไฟ AC จ่ายหรือยัง พัดลมนะครับ จุดนี้จ่ายแล้วจุดนี้ มอเตอร์ทำงานนะครับ โอเค อาจจะตัดก่อนนะครับ เพราะว่าไม่ต่อมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ไม่มีรอง โอเค ตัดแล้วนะครับ ตัดสีส้มนะฮะกระพริบ มอเตอร์ไม่หมุน นี่นะครับ โอเค ก็ไปต่อให้ครบนะครับ ถ้าต่อไม่ครบก็จะตัดกระพริบนะครับ โดยประมาณนี้นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ กับแอร์ MITSUBISHI Heavy Duty นะครับ ก็เช็คคร่าวๆประมาณนี้ ก็บางทีก็ต้องเช็คตัวไฟและรีโมท อ๋อ อีกอย่างต้องลอง test ตัวนี้ ปุ่มกด กดมือนะครับ เปิดได้ ปิดได้นะครับ นี่ต่อไม่ครบก็จะมีปัญหานะครับ สีส้มขึ้นเลย ปิดเบรกเกอร์ reset แล้วกันครับ ไฟเยอะอยู่ เบเกอร์ยังไม่ดับเลย คาปามตัวใหญ่นะครับ ต้องลองปิดลองเปิดอีกทีนะครับ โอเค โอเคเรียบร้อยครับ โอเคครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับยังไงกันช่วยกดตามกด Subscribe กดไลค์แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับยังไงช่วยกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็พยายามลงให้ทุกๆวันนะครับทำงานที่ซ่อมแต่ละวันนะครับสวัสดีครับ สู้ๆครับขอบคุณครับที่รับชมงาน